สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องรถไถฟอร์ดซิ่ง วันนี้ไม่ได้อยู่กับรถไถฟอร์ดครับอยู่กับเจ้า คูโบต้า L240 B2440 คูโบต้า24แรง วันนี้มาใส่ปุ๋ย เข้าร่องอ้อย ไม่มีงานดัน เอาคันน้อยมาใส่ปุ๋ยอ้อย เล่นๆ วันนี้เอาผานลิปเปอร์ ฝังปุ๋ยมาใส่ ปกติจะใช้ผานพรวนผานหบ วันนี้ผานหบติดธุระ ตัวนี้มา การทำงานนะครับนี่ครับ ใส่ไปด้วยกวาดหญ้าไปด้วยนะครับดูครับ สวยแล้วครับหญ้าก็ออกครับ นี่ อัตราการใส่ปุ๋ยเครื่องตัวนี้จะลงไร่ละกระสอบโดยใช้ PTO ปั่น อ้อยมันสูงแล้วครับรถ เจ้าบ่อเงินเข้าไม่ได้ ก็เลยต้องเอา24มาใส่ นี่อ้อย3 เดือนนะครับ3 เดือน ยังไม่ย่างป้องครับแรง ดูนะครับดินครับ ร่วนหมดเลย ปกติจะใช้แค่2 ขาแต่นี่ใช้5 ขาจะใช้ แรงในการดึงเยอะหน่อย ครับโดยเจ้าดิกตีนระเบิด ปิดขับไม้สุดเลยเด้อ ลากไม้สุดพยก ให้มันสุดเลย